หลายครั้ง
จากมอเตอร์ไซค์
ใช่เป็นข้างเดียวกันตลอดอ่ะก็คือจะรถคว่ำอุบัติเหตุรถคว่ำแล้วก็จะกระแทกตรงหัวไหล่
คว่ำ
แล้วก็ทำ
ครั้งแรกที่เป็นก็ไปหาหมอไหมฮะ
ไป
แล้วรักษาจนหายไหมฮะ
เทจะไปหาหมอไม่หาย คือเป็นหายตลอดประมาณเกือบ 7-8 ปีแล้ว
มันเป็นยังไงมีอาการ
ก็คือมันปวดเสียวหัวไหล่แล้วเราก็จะยกมือไม่ขึ้น แล้วก็เอามือไขว้หลังไม่ได้
เออแต่ทุกวันนี้รักษาจน
รักษาก็เรียกว่าดูแลจนหาย
แล้วข้อเท้าอักเสบ
ข้อเท้าอักเสบนี่
อุบัติเหตุเหมือนกันไหมฮะ
อุบัติเหตุเหมือนกันถึงขนาดว่าเวลาเราขึ้นสะพานลอยอย่างเงี้ยต้องหยุดหลายครั้งมากเพราะมันเสียวมันปวด
อ๋อ
จนแบบไม่อยาก
เป็นข้างเดียว
เป็นข้างเดียวเป็นข้างขวาตลอด
อืม หมอก็บอกว่าอักเสบ
ก็ใส่คล้ายๆแบบซอฟขาไว้อะไรอย่างเงี้ยประมาณเดือนหนึ่งก็เวลาใช้งานก็ใส่
อ๋อ
อย่างเงี้ยเวลาถ้าคุณอยู่บ้านคุณก็ไม่ต้องใส่
อืมอืมเพราะฉะนั้นก็เป็นข้อคิดให้กับคุณผู้ชมนะฮะจริงๆแล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุกับร่างกายของเราเนี่ยต้องพยายามรักษาให้หาย
ใช่ใช่
หัวไหล่อักเสบกับข้อเท้าอักเสบเนี่ยอยู่อาการคู่กัน
ใช่
รักษายังไงต่อเนื่องฮะ
รักษายังไงครั้งแรกก็ทานบิมก็คิดว่าอาการปวดข้อปวดเข่าอะไรอย่างเงี้ยอ่านจากเอกสารแล้วก็คุณติ๋มแกแนะนำก็คือคุณติ๋มแกแนะนำว่า
ครับ
พี่ลองกินอันนี้ดูซิเผื่อมันจะดีขึ้น
อืม
เราก็บอกเอาลองลองก็ลองวะ แต่ก็ไม่เชื่อบอกตรงว่าไม่เชื่อเพราะว่ายังไม่ได้เข้ามาในห้องประชุม
อ่า ครับ
เราก็ไม่ได้เชื่ออะไรตรงนั้นแต่คิดว่าก็กินรักษาไปดีกว่าที่เราจะปล่อยไปแบบนี้
ลองดู
ใช่ลองดู
อ่า
กินได้ประมาณทานได้ประมาณ3 วัน บอกเลยว่าแบบ โอ้โหมันจะหายช้าไหมวะ <laughs> ขอสัก2 เม็ด
3 วันนี้วันละ
วันแรก1 แคปซูล
อ่า
เช้าเย็น
อ่า
แล้วก็วันที่3เนี้ยโอ้สงสัยมันจะหายช้ารอสัก2
อ่า
แคปซูลนะ
อ่า
พอวันที่5นี่ร้องเลยอาจารย์ มันปวดมาก
ร้องคือ
ปวดจนแบบว่า
ปวดตรงไหนฮะ
ปวดที่เป็นอะบริเวณที่เป็นใช่ปวดมากปวดขึ้นมามาก
ที่หัวไหล่ นี่สูตรสีชมพู
ใช่ใช่ แล้วเราก็คิดว่าเราสงสัยเรา ทานมากเกินไปแล้วมันกระตุ้นคิดเอาเอง
อ่า
ไม่ก็ถามใครไม่ได้เพราะว่ายังไม่รู้จักใครอะไรอย่างเงี้ยก็ถามใครไม่ได้
อืม แต่ปวดเฉพาะหัวไหล่หัวเข่าไม่เอ้ยข้อเท้าไม่ปวด
ก็ อยาก ปวดไม่เยอะแต่ว่าหัวไหล่นี่ปวดเยอะมาก
นี่คือวันที่ห้า
ประมาณวันที่7แล้ว
ประมาณวันที่ 7
วันที่7 นี่จะไม่ไหวแล้ว ก็เลยแบบอ้าวลด
ปวดอยู่กี่วัน
ปวดประมาณ3 วัน
แต่ก็ยังกิน
แต่ก็กินก็คิดว่าสมุนไพรเพราะว่าเทพเชื่อในสมุนไพร เทพตั้งใจกินเทพวันที่เทพมันนั่งอยู่ที่เนี่ย คุณอ้วน จุฑารัตน์สวยรูปบอกเทพบอกว่า คุณเทพฟังแล้วคุณเทพก็จะรู้เองเพราะคุณเทพเป็นคนฉลาดบอกเทพแบบนี้
เราก็เลยเชื่อ
เราก็เลยเชื่อ ไม่ได้เชื่อเพราะว่าเราฉลาด เชื่อเพราะว่าแก ไม่ใช่ upline โดยตรงของเราแต่แกแนะนำโดยที่เรารู้สึกอบอุ่นที่แกบอกแล้วเรามานั่งนี่เนี่ยเราก็ฟัง อาจารย์แกทำไมมีฐานะมีอะไรนี่เทพขอพูดนิดนึง
เออ
ก็คือความชื่นชมส่วนตัวว่าอาจารย์แกมีฐานะมีอะไรทำไมแกต้องเสียเวลากับอะไรอย่างนี้เราคิดว่าโอ้แกดีมาก
มันเป็นโรคจิตเป็นโรคจิต
แกดีมากไม่ใช่โรคจิตอาจารย์เขาเรียกว่าอยากสร้างบุญทั่วหน้า แล้วเทพก็ได้ทานบิมเนี้ยตลอด จนประมาณ2 เดือนน่ะอาการปวดทั้งหมดมันดีขึ้นเกิน 70%
คุณเทพใช้ยาแก้ปวดอยู่ ก่อนที่มาใช้ของเรา
อืม
พอหยุดปุ๊บมันปวดแน่นอน ปวดแน่นอน
อ่ะไม่ว่ารู้ไม่รู้ว่าอาหารอะไรหรือยาอะไรก็ตาม
เพราะมันไม่มีอาการแก้ปวด
ที่ทานก่อนหน้านั้นอืม
ไม่มีการแก้ปวดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไอ้ยาเนี่ยมันอาจจะอยู่ในตัวเราไอ้แก้ปวดเนี่ยนะ
ครับ อืม
อยู่ไปอีกสักพักหนึ่งอาจจะอาทิตย์สองอาทิตย์หลังจากนั้น
ครับ
จากที่เราลดยาแก้ปวด
อืม
อาการปวดมันก็หมด นะครับ แล้วอาการของคุณเทพเนี่ยมันไม่ใช่เกิดขึ้นจากกระดูกเสื่อมหรือยังไงนะมันเกิดจากอุบัติเหตุ
ใช่มันเกิดจากอุบัติเหตุ
ครับ
เกิดจากอุบัติเหตุเพราะฉะนั้น
เกิดจากอุบัติเหตุทั้งหมด
มันไม่ใช่ เพราะนั้นอุบัติเหตุกับไอ้กระดูกที่มัน สึไม่ใช่เสื่อมนะ
แตกร้าว
กระดูกที่มันแตกหรืออะไรก็แล้วหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเพราะในการตอบรับมันคงจะไม่เหมือนกับอาการ
เออ
ข้อเข่าเสื่อมนะครับ
เสื่อม อืม
แต่ในที่สุดเนี่ยอาการอักเสบมันก็จะหายขึ้นนะฮะก็จะดีขึ้นระยะยาวมันก็จะดีขึ้นเองนะครับ
หัวไหล่ดีขึ้น
เพราะอะไรดีขึ้น
ข้อเท้า
ข้อเท้าก็ดีขึ้นเพราะว่าเคยนั่งสมาธิไม่ได้มันตอนนี้ก็นั่งได้นั่งขัดสมาธิได้ลุกขึ้นนั่งลงได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับเอาล่ะก็กลับมามีสุขภาพดีขึ้นนะครับครับขอบคุณมากครับคุณเทพครับ
ดีขึ้นเยอะเลย